จิ้งจกที่ไหนร้องไหม
แต่ว่า เพลงถัดไปของเรามันเป็นยังไงซีอิน
เพลงถัดไปของพวกเรานะคะ มันเป็นแบบว่าสำหรับคนที่แบบ ชอบเขาแต่ว่าเขาเนี่ย ไม่ชอบเราเขาไปเลือกคนอื่น
เราก็เลยบอกเขาไปว่า
เลือกเขาเลยได้ไหมไปเลือกเขาเลย
ใช่
ขอโทษนะคะ
ดีแล้วมันดีแล้วมันดีแล้วใช่ไหมคะทุกคน
กำลังพัฒนาไง
ใช่
กำลังฝึกฝนอยู่
ปีใหม่เราต้องแบบมี skill อะไรใหม่ๆ
ใช่ ทุกคนพร้อมจะไปฟังเพลงถัดไปหรือยังคะ เสียงเบามากเลยอะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อม
ศิลปินพร้อมหรือยังคะ โอเคมาถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะกับเลือกเขาเลยได้ไหมคะ
เธอว่าฉันมองไม่ออกหรอ ว่าที่จริงแล้วเธอน่ะชอบใครที่มันชัดเจนคือไม่ใช่ฉันไง แค่ดูไกลๆก็รู้ ก็เคยคิดว่าฉันจะทนไหว แต่จิตใจของฉันที่แข็งแรงอ่อนแอทุกทีที่เข้าใกล้เธอ ดูเหมือนจะเริ่มทนไม่ไหว ขอ ไม่ต้องโทรมาคอยบอกฝันดี ไม่ต้องคอยไปรับไปส่งก็ถามตรงๆจะให้ความหวังทำไม ถ้าชอบเขาก็ขอให้เธอไปกับเขาได้ไหม ถ้าเธอไม่มีใจเธอก็ไปสักที หยุดทำดีให้กันเถอะ ขอทีเถอะลืมเขาเลยได้ไหม อยู่กับเขาเธอเป็นอีกคนฉันคงทนไม่ไหว เพราะไม่ว่าอย่างไรคงจะไปสู้ใครไม่ได้หรอกไม่สู้หรอกเขาเลือกเขาเลยได้ไหม อย่าทิ้งฉันไปได้เลย เธอชอบพูดให้มีความหวังไง มันสนุกหรือไงอย่าเล่นกับหัวใจเธอรู้ตัวบ้างไหมว่าใครตรงนี้มันหวั่นไหว อยู่ได้ไหมกับเธอสุดท้ายจะเลือกเขาเธอได้ลองถามใจตัวเองบ้างหรือยัง ว่าที่เธอนั้นทำไปว่าฉันสำคัญ หรือแค่กลัวแค่ระวังแต่ก็ทิ้งเธอไปเขาสักวันเธอก็ยังให้ฉันตกใจตรงนั้นแค่หันมาก็เจอ ไม่ต้องโทรมาคอยบอกฝันดี ไม่ต้องคอยไปรับไปส่งก็ถามตรง จะให้ความหวังทำไม เธอชอบเขาก็ขอให้เธอไปกับเขาได้ไหม ถ้าเธอไม่มีใจเธอก็ไปสักที อย่าทำดีให้กันเธอ ขอทีเธอเลือกเขาเลยได้ไหม อยู่กับเขาจะเป็นอีกคนฉันคงทนไม่ไหว เพราะไม่ว่ายังไงคงจะไปสู้ใครไม่ได้หรอก ไม่สู้หรอกกับเขาเลือกเขาเลยได้ไหม แต่ทิ้งฉันไปได้เลย อยู่กับฉันมันเคยยิ่งเหนื่อยยิ่งอ่อนล้า ก็อย่าให้ฉันต้องไปอีกเลย ช่วยกันได้ไหม เขาก็คอยเธอไปกับเขาได้ไหม ถ้าเธอไม่มีใจเธอก็ไปสักที อย่าทำดีให้กันเธอ ขอทีเธอเลือกเขาเลยได้ไหม อยู่กับเขาจะเป็นอีกคนฉันคงทนไม่ไหว เพราะไม่ว่ายังไงคงจะไปสู้ใครไม่ได้หรอก ไม่สู้หรอกกับเขาเลือกเขาเลยได้ไหม แต่ทิ้งฉันไปได้เลย พยายามมาเท่าไรแล้วก็ได้แค่นั้น ยังไม่กล้าพูดออกไปขอเก็บไว้แล้วกัน ก็ไม่รู้ทำไม ใกล้เธอแล้วใจสั่นๆไม่รู้ว่าฉันต้องทำไง เลยส่งใจไปให้เธอแล้วให้เธอได้ฟัง เธอคนเบอร์ให้รีบด่วนเพื่อได้เจอหน้ากัน กลัวหัวใจตัวเองเวลาที่เราเจอกันฉันเลยต้องเด็กมาฝันไง ถ้าวันหนึ่งฉันอาจกลายเป็นรอยยิ้มของเธอจะดีแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเธอมารู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนที่รัก ไม่เป็นวันที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละทุกนาทีนั้นคงมีความหมายถ้าวันหนึ่งฉันอาจกลายไปยืนข้างๆเธอเวลาเธอเหงา ถ้าเธอต้องการให้ไออุ่นรู้ไว้เลยฉันจะไม่ไปไหน ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละทุกๆสิ่งสวยงามกว่าที่ฝันเธอมันคือเรื่องจ หรือว่าฉันดีไม่พอและต้องพอแค่นี้ รอให้เธอให้ความหวังแล้วก็ยังไม่มี คิดเหมือนกันหรือเปล่าบอกกันให้รู้สักทีว่าเธอรู้สึกอยู่เหมือนกัน
ขอมือสูงๆได้ไหมคะ สูงเลยค่ะ
วันหนึ่งฉันอาจได้เป็นรอยยิ้มของเธอจะดีแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเธอน่ะรู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนทั่วไป ไม่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละทุกนาทีนั้นคงมีความหมายถ้าวันหนึ่งฉันอาจได้ไปยืนข้างๆเธอเวลาเธอหนาวถ้าเธอต้องการได้ไออุ่นรู้ไว้เลยฉันจะไม่ไปไหน ทุกๆสิ่งสวยงามกว่าที่ฝัน ถ้ามันคือเรื่องจริง ปล่อยเธอให้ลอยหายไป อยู่ใกล้ๆเธอ และถ้าวันไหนที่เรารักกันจะสัญญาและจะดูแลเธออย่างดี ช่วยกันมาให้สิถ้าวันหนึ่งฉันอาจได้เป็นรอยยิ้มของเธอจะดีแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเธอรู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนทั่วไป ทุกนาทีนั้นคงมีความหมายถ้าวันหนึ่งฉันอาจได้ไปยืนข้างๆเธอเวลาเธอหนาวถ้าเธอต้องการได้ไออุ่นรู้ไว้เลยฉันจะไม่ไปไหน ทุกๆสิ่งสวยงามกว่าที่ฝันถ้ามันคือเรื่องจริง
ขอบคุณค่ะ
เหงื่อแตก
วันนี้ภูมิใจในตัวทวิสมากเลยอ่ะ
ใช่วันนี้ทวิสแบบน่ารักกันมากเลย
เดี๋ยวเราเล่นเสร็จเอ้ย
เลิศไม่หันไปเห็นแบบว่าคนที่กำลังเต็มที่อ่ะ
ยังไงนะคะคุณหมอ
มันดึงสายตาเข้าใจปะแบบชอบอ่ะ
อันนี้ล้อเลียนเหรอ
ชอบชอบชอบ
เพราะว่าวันนี้เข้ามากันเยอะเดี๋ยวหลังเล่นเสร็จเดี๋ยวเราแบบว่า talk let's talk
เอ อรวมพลรวมเพลินอะไร
ใช่ไหมล่ะ ไม่ค่อยได้รวมพลไง
ใช่อยู่รอคุยกันก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งหนีกลับบ้านนะ
ใช่แล้ว
เออ
หิวหิวก็เดินไปเนี่ยกินอะไรก่อน
มีบุญเยอะแยะ
เอ
เออแต่ว่าที่เนี้ยเรามาถึงช่วง เรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แล้วมันจะเป็นยังไงอะ
เวลามีเยอะอยู่
เรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วทุกคน
แบบโอ้ยอย่างนี้หน่อยดิแบบ
เสียดายอ่ะ
โอ้
เฮ้ยมีคนล้อเลียนเราขืนปะ
น่าจะใช่
เรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาอยู่กับพวกเราตรงนี้ที่นี่เลย
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราต้องขอขอบคุณ KingPower มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็งาน The Power of Fantastic Celebration 2025 เอ้ย
ใช
ใช่ 2025
่ ใช
เอ่ อ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้มาเจอกันในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ใครที่เดินผ่านไปผ่านมายังไม่รู้จัก PRETZELLE นะคะก็พวกเรา PRETZELLE เองนะคะ
แนะนำตัวได้ดีมากเลย
ง่ายดีว่ะ
ก็แบบฝากไปฟังเพลงของเราด้วยนะคะแล้วก็งานนี้เขาไม่ได้มีแค่วันนี้
ใช่
ก็ยังมียาวๆกันไปจนแบบปีใหม่เลยนะคะใครที่มาก็แบบมาหาของกินหรือว่ามาฟังเพลงเพราะๆก็ชวนมาได้นะคะยาวๆเลย
ชวนเรามาด้วย
อ่ะ
ชวนมาได้ชวนเรามาด้วย
เออ อะไรอย่างนั้น
เออ ขอโทษแล้วกัน
แต่ว่าเพลงต่อไปนะคะ ทุกคนจะเป็นเพลงใหม่ของพวกเรา หวังว่าแบบว่า ทุกคนนะคะที่เป็นชาวทวิสจะร้องตามกันได้
วันนี้เหมือนส่วนใหญ่จะเป็นทวิสป้าหรือมีคนหลงๆมาด้วยไม่รู้
มีใครไม่ใช่ทวิสไหมคะ อ้าว เหมาะกับเพลงต่อไปเหมือนกันนะ
เอาเลยปะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเพลงถัดไปเนี่ยเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
ล้อเล่นล้อเล่น เออ มา take a
ใช่
ไหนๆก็ไหนๆละ
photo
เข้ามาตรงนี้ได้ไหม มาใกล้ๆกันได้ไหม
ขยับมาใกล้ๆกันหน่อย